แม้เด็กๆที่ถูกเลือกจะมืดแปดด้าน แต่ก็มีคนที่คอยช่วยเหลือเขาอยู่เหมือนกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้นะครับมาจากเรื่องดิจิมอนครับผมวันนี้มาย้อนวัยกันนิดหนึ่งนะในดิจิมอน Adventure ภาคแรกสุดนะครับวันนี้ผมจะมาในหัวข้อที่มีชื่อว่าพวกพ้องบนเกาะไฟและทวีปเซิร์ฟเวอร์ครับผมอ่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงดิจิมอนที่เป็นดิจิมอนที่มีการช่วยเหลือพวกเด็กๆนะครับเล็กๆน้อยๆผมก็คัดมานะครับโดยนิยามคำว่าพวกพ้องของเด็กๆที่ถูกเลือกเนี่ยผมใช้คำว่าดิจิมอนที่อาจจะเป็นศัตรูกันในตอนแรกมีการต่อสู้กันแล้วก็สุดท้ายเนี่ยได้มาช่วยเหลือพวกเด็กๆที่ถูกเลือกนะครับผมคัดมาทั้งหมด สิบสอง ตัวด้วยกันนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมดูแล้วเออรู้สึกว่ามีตัวอื่นที่น่าจะเข้าพวกมากกว่านี้นะครับก็ลองแชร์กันได้นะแต่ว่าผมคัดจากของเกาะไฟกับเซิร์ฟเวอร์นะครับเป็นหลักเพราะว่าในพวกแบบว่าที่ปากลับไปยังโลกมนุษย์แล้วไปสู้กับแวมเดมอนแล้วแล้วก็กลับมาสู้กับดาร์คมาสเตอร์ตอนนั้นก็คือจะไม่ค่อยมีพวกพ้องใหม่ๆเข้ามาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิบสอง ตัวนั้นมีตัวอะไรบ้างนะครับเริ่มจากตัวแรกเลยครับผมเมรามอนครับเมรามอนเนี่ยเออถามว่าเขามาเป็นพวกพ้องกับเด็กที่ถูกเลือกได้ไงหลายๆคนอาจจะมองข้ามนะครับต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ยพวกเขามาต่อสู้นะครับโดยที่ทำให้ปิโยมอนเนี่ยแปลงร่างเบิร์ดดามอนได้เนาะตอนนั้นก็คือแต่ว่าเมรามอนเขาโดนฟันเฟืองสีดำเออก็เลยต้องแบบว่าเป็นดิจิมอนชั่วร้ายไปนะแต่ว่าในตอนท้ายสุดเนี่ยคือเขามาช่วยพวกเด็กๆที่ถูกเลือกสู้กับดาร์คมาสเตอร์นะครับบนยอดเขาที่เป็นสไปรอนเมลเทนเลยนะเออตอนนั้นก็คือเข้ามาช่วยสู้กับพวกอีบีมอนนะครับเออก็บทบาทเล็กน้อยแต่ก็สามารถมาช่วยเด็กๆที่ถูกเลือกต่อสู้ได้เช่นกันครับผมต่อมานะครับแอนโดรมอนครับตัวที่สองแอนโดรมอนก็คือเป็นดิจิมอนไซบอร์กร่างสมบูรณ์นะครับก็คือว่าเป็นดิจิมอนที่เด็กๆที่ถูกเลือกเจอที่เกาะไฟเช่นกันโดนฟันเฟืองสีดำเช่นกันนะครับแล้วก็เข้ามาต่อสู้กับเด็กๆที่ถูกเลือกแล้วก็สามารถอ่าถอนฟันเฟืองสีดำได้ก็เลยกลายมาเป็นพวกพ้องกับเด็กๆที่ถูกเลือกนะครับโดยแอนโดรมอนเนี่ยถือว่าเป็นดิจิมอนที่มีความเก่งนะก็คือสามารถพึ่งพาได้แต่ว่าต้องบอกว่าเขาก็มีข้อมูลต่างๆนานาที่สามารถช่วยเหลือเด็กๆได้เหมือนกันอย่างเช่นตอนที่เขามาเจอกับพวกไทจิกับโคชิโร่ในเขตของมุเกนดามอนอีกทีนึงอ่ะเออตอนนั้นก็คือสามารถช่วยพวกเด็กๆที่ถูกเลือกหาข้อมูลตามหาตัวฮิคาริได้นู่นนี่นั่นเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ช่วยเด็กๆที่ถูกเลือกสู้กับมุเกนดามอนไม่ได้มากเท่าไหร่เพราะว่ามุเกนดามอนมันเก่งจริงนะครับผมตัวต่อมานะครับเคนทารุมอนครับผมเคนทารุมอนก็เป็นดิจิมอนคล้ายๆกับเคนทารอสนะเออซึ่งเขาได้เจอกับพวกเด็กๆที่ถูกเลือกโดยที่ตอนนั้นเป็นมีมี่กับโคชิโร่นะครับแล้วทันตอนนั้นก็คือโดนฟันเฟืองสีดำเหมือนกันเลยครับอ่ะฟันเฟืองสีดำเป็นเหตุเยอะมากอ่าฟันเฟืองสีดำตอนนั้นก็คือพวกเด็กที่ถูกเลือกก็คือโคชิโร่กับมีมี่สามารถช่วยเคนทารุมอนได้พอช่วยเคนทารุมอนเสร็จปุ๊บเนี่ยเคนทารุมอนเป็นคนให้ข้อมูลกับโคชิโร่แล้วก็มีมี่นะครับว่าสิ่งที่โคชิโร่มีมี่และก็เด็กๆที่ถูกเลือกคนอื่นๆมีนั่นนะเขาเรียกว่า Digivice นะครับมันคือ Digital Device ที่เรียกย่อว่า Digivice เป็นอุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถช่วยโลกดิจิทัลได้นะครับแบบแฝงความสามารถในการช่วยเหลือแบบว่าพวกดิจิมอนได้อะไรพวกนี้นะเออถือว่าถือว่าเป็นดิจิมอนที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากเลยนะเออตัวต่อมานะครับผมยูคิดารุมอนครับอ่ายูคิดารุมอนก็เป็นดิจิมอนตุ๊กตาหิมะนะครับตุ๊กตาหิมะตอนนั้นไปเจอกับพวกไทจิกับยามาโตะแล้วก็ต่อสู้กันเล็กน้อยนะครับไอตัวนี้ก็โดนฟันเฟืองสีดำเนาะแต่ว่าพอมีการต่อสู้กันอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บยูคิดารุมอนก็ ยอมรับว่าเออพลาดไปนะเพราะว่าโดนฟันเฟืองสีดำนั่นเองนะครับแล้วก็ได้เข้ามาช่วยในศึกของปีเอมอนตอนท้ายนะครับก็คือตอนนั้นผมมองว่าน่ารักมากเลยนะเขาอะมากับมีมี่แล้วก็โจเว้ยแล้วทีนี้เนี่ยไอเมลามอนกับยูคิรารุมอนน่ะมันก็มาด้วยใช่ไหมแล้ววันนี้โอกามอนมันก็บ่นไอสองตัวเนี้ยว่าแบบว่าเนี่ยไอตัวนึงร้อนไอตัวนึงหนาวใช่ไหมแล้วมีมี่ก็อ่ามีเหมือนกับว่ามีอุปกรณ์ที่อ่าน้ำไม่ค่อยเย็นเลยอะไรเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บยูคิรารุมอนบอกได้แช่แข็งให้ <laughs> แล้วก็เออแบบทำให้แบบน้ำดื่มเย็นขึ้นมาได้ทันทีอะไรเงี้ยเออถือว่าสุดยอดมากนะครับอ่าตัวต่อมานะครับผมอ่าตัวหลักเลยเลโอมอนครับอ่าเลโอมอนก็เป็นดิจิมอนที่ช่วยกับพวกเด็กๆที่ถูกเลือกมาตั้งแต่สมัยเดวิมอนแล้วเนาะก็คือร่วมต่อสู้กันนะตอนนั้นแล้วก็เป็นดิจิมอนตัวหนึ่งที่รักความยุติธรรมมากๆเลยนะครับแล้วก็เขาเป็นดิจิมอนตัวหนึ่งที่สามารถแปลงร่างเป็นร่างสุดยอดได้ในภาคหนึ่งนะครับก็คือเขาเคยอาบแสงดิจิไว้ตอนที่โดนฟันเฟืองสีดำของเดวิมอนไปนะแล้วก็อิทธิพลตรงนั้นก็ส่งอานิสงส์ให้เลโอมอนเนี่ยสามารถแปลงร่างสุดยอดได้นะครับแต่ว่าตอนที่เอาไปต่อสู้กับเมทัลเอเตมอนก็ยังควบคุมได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เออแต่ว่าถือว่าเป็นดิจิมอนตัวหนึ่งที่ทรงพลังแล้วก็เท่แล้วก็ตายเกือบทุกภาคนะครับอันนี้แซวเล่นๆนะเลโอมอนไม่ได้โกรธกันนะโอเคตัวต่อมานะครับผมเอเลคิมอนครับเอเลคิมอนก็เป็นดิจิมอนอ่าที่เรียกว่าอะไรเป็นคล้ายๆหนูคล้ายๆเม่นใช่ไหมเออก็คือเป็นดิจิมอนไฟฟ้านะครับเขาเป็นดิจิมอนที่คอยดูแลเมืองแห่งการเริ่มต้นครับเออก็คือว่าบทบาทของเขาจะเป็นหลักๆเลยนะอันนี้จำง่ายมากประมาณนี้เลยก็คือว่าเมืองแห่งการเริ่มต้นคือเมืองที่ดิจิมอนที่ตายไปแล้วจะกลับมาเกิดเป็นดิจิตามะที่นี่นะครับแล้วก็เอเลคิมอนเนี่ยเขาก็เป็นคนที่คอยดูแลพวกทารกนู่นนี่นั่นนะครับเขาได้เจอกับทาเครุและเจอกับปาตามอนแล้วก็ตอนแรกก็คือแบบเอเลคิมอนเนี่ยมันเหมือนกับแม่ลูกอ่อนที่มีความหวงเด็กๆนะครับแล้วทีนี้พอปาตามอนกับทาเครุเนี่ยญาติดีด้วยปุ๊บอ่าโอเคไอสองคนนี้มันไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรอ่าโอเคก็เป็นเพื่อนกันพอเป็นเพื่อนกันเสร็จปุ๊บเอเลคิมอนก็จะหายไปสักพักหนึ่งครับแล้วก็กลับมาร่วมศึกกับตอนปีเอมอนเหมือนกันเลยครับผมเออนะก็คือว่าตอนนั้นมาช่วยต่อสู้กับอีวิมอนนะแล้วก็ระหว่างนั้นก็คือตอนนั้นโจไปเจอกับเอเลคิมอนเนาะเอเลคิมอนอ่ะเขาเก็บฮาร์โมนิก้าของยามาโตะได้เออแล้วไอโจก็ตามรอยเสียงนี่มาแล้วก็นี่ก็มาเจอกับเอเลคิมอนแล้วก็ทุกคนก็ชวนกันไปต่อสู้กับดาร์คมาสเตอร์นะครับผมอ่าเอเลคิมอนก็เข้ามาร่วมปาร์ตี้ด้วยณตอนนั้นนะครับตัวต่อมานะครับยูนิมอนครับยูนิมอนก็เป็นดิจิมอนอ่าม้าบินได้นะครับซึ่งตอนนั้นได้ต่อสู้กับอ่าอิคากุมอนนะแล้วก็เป็นตัวดิจิมอนอีกตัวหนึ่งที่โดนฟันเฟืองสีดำเออแต่ว่าตอนที่ในศึกของปีเอมอนก็เข้ามาร่วมปาร์ตี้อีกเช่นกันนะครับบทบาทของเขาก็คือว่าเขาเป็นดิจิมอนที่บินได้นะครับก็ช่วยให้มีมี่กับโจเนี่ยเดินทางได้สะดวกมากยิ่งขึ้นเออถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่บทบาทอาจจะน้อยคล้ายๆกับเมรามอนคล้ายๆกับยูคิรารุมอนอย่างเงี้ยบทบาทไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าเอ้ยมันมีประโยชน์นะแล้วก็สามารถช่วยเหลือพวกเด็กๆที่ถูกเลือกได้เช่นกันครับผมตัวต่อมานะก็คือโอกามอนครับโอกามอนเป็นดิจิมอนที่ตอนแรกเนี่ยมันมีความชั่วร้ายแล้วก็เขาเป็นดิจิมอนไวรัสเนาะดิจิมอนไวรัสในที่นี้ก็คือว่าเป็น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 ประเภทไวรัสนะไม่ได้ว่าติดเชื้อนะเออเป็นประเภทไวรัสก็จะมีความดุร้ายมีความป่าเถื่อนเล็กๆน้อยๆนะเออแต่ว่าเขาเนี่ยก็จะมีความอ่อนโยนในจิตใจนะครับเขาใจอ่อนให้กับมีมี่ตอนที่มีมี่ช่วยรักษาบาดแผลให้เขาเพราะว่าโอกามอนเนี่ยเขาเดินแบบว่าร่อนเร่ไปนะครับแล้วก็มาเจอกับป่าดาร์คมาสเตอร์ของพินอคคิมอนเนี่ยเออก็เลยแบบว่าได้รับบาดเจ็บนะครับพอได้รับบาดเจ็บเสร็จปุ๊บเนี่ยมีมี่ก็ ปฐมพยาบาลให้เป็นอย่างดีเลย โดยมีโจคอยดูอยู่ข้างๆนะครับ แล้วพอมีมี่เนี่ยช่วยเหลือโอกามอนโอกามอนก็บอกว่าขอบคุณมากซึ้งมากเดี๋ยวจะตอบแทนบุญคุณให้นะจ๊ะอะไรอย่างงี้นะเออแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยโอกามอนก็เข้าร่วมปาร์ตี้ในการต่อสู้กับพวกปีเอมอนด้วยนะครับผมอ่าแต่ว่าตอนท้ายสุดก็ตลกนิดนึงนะโอกามอนบอกว่าฉันน่ะเป็นดิจิมอนไวรัสฉันไม่สมควรจะอยู่กับพวกวัคซีนกับ Data อย่างพวกนาย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินจากไปนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นดิจิมอนตัวหนึ่งที่มีความร้ายนะตอนแรกแล้วก็ได้มากลับใจเข้ามาช่วยพวกเด็กๆที่ถูกเลือกต่อสู้กับ Dark Master นะครับอ่าถือว่าเป็นดิจิมอนที่ช่วยเหลือเด็กๆที่ถูกเลือกได้อีกนิดนึงนะตัวต่อมานะครับไอตัวนี้ช่วยเหลือได้โคตรเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นดิจิมอนที่ช่วยเหลือในลักษณะที่ว่าข้ามน้ำข้ามทะเลกันเลยทีเดียวนะก็คือโฮเอมอนครับโฮเอมอนเป็นดิจิมอนปลาวาฬเขาปรากฏขึ้นมาหลังจากที่พวกเด็กๆที่ถูกเลือกเนี่ยกำจัดเดวิมอนได้แล้วเด็กๆที่ถูกเลือกก็ได้เจอกับเกนไนนะครับเกนไนมีการบอกเล่าเรื่องราวว่าเด็กๆที่ถูกเลือกต้องไปยังทวีปเซิร์ฟเวอร์ของโลกดิจิตอลนะครับแล้วทีนี้เนี่ยการข้ามทะเลตอนแรกเนี่ยเขาจะใช้เป็นอ่าแพใช่ไหมในการข้ามทะเลคิดได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> โอ้อันตรายมากเลยนะเออแต่ว่าโชคดีได้มาเจอกับโฮเอมอนจะเรียกว่าโชคดีไงโชคร้ายก่อนนะครับก็คือโฮเอมอนเนี่ยโดนฟันเฟืองสีดำแต่ว่าที่เศษเศษหลงเหลือนะครับก็โดนฟันเฟืองสีดำไปแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากเด็กๆที่ถูกเลือกนะครับเด็กๆที่ถูกเลือกก็เอาฟันเฟืองสีดำออกให้โฮเอมอนก็ได้สติกลับคืนมาแล้วก็อาสาจะช่วยพวกเด็กๆที่ถูกเลือกเนี่ยไปส่งที่ทวีปเซิร์ฟเวอร์นะครับนอกจากจะไปส่งที่ทวีปเซิร์ฟเวอร์นะก่อนระหว่างนั้นอ่ะเขาอ่ะพาพวกเด็กๆที่ถูกเลือกดำลงไปเพื่อเอาอ่า tag เนาะสำหรับใส่ตาสัญลักษณ์มาด้วยนะครับเออแล้วก็อีกอันนึงก็คือมาช่วยเด็กๆที่ถูกเลือกจากเมตันซีดามอนใน part ของ Dark Master ด้วยนะครับเออเรียกว่าเป็นดิจิมอนที่แบบมีบทบาทเยอะมากจริงๆนะครับมาช่วยเด็กๆที่ถูกเลือกเนาะพาหนีไปใต้ทะเล แล้วก็ร่วมสู้กับเมตันซีดามอนแต่ว่าต้องสละชีวิตลงนะครับเพราะว่าเมตันซีดามอนโจมตีใส่โฮเอมอนทีเดียวโฮเอมอนดับเลยครับผมอืมแต่ว่าโฮเอมอนก็ได้มาเกิดใหม่นะครับแล้วก็อันนี้แถมให้ว่าเขาจะได้มาปรากฏตัวให้เราเห็นอีกครั้งหนึ่งในภาค Zero Two นะครับก็คือตอนนั้นเป็น part ของ Digimental ของโจนะ Digimental แห่งความซื่อสัตย์นะครับก็คือโจพาโฮเอมอนมาช่วยเหลือพวกไดสุเกะที่ติดอยู่ในป้อมปราการใต้ทะเลนะครับผมอ่าก็ถือว่าเป็นอีกดิจิมอนอีกตัวหนึ่งที่มีความโดดเด่นแล้วก็มีความยิ่งใหญ่นะตัวมันใหญ่นะครับผมเออถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยเด็กๆที่ถูกเลือกได้เยอะมากครับผมตัวต่อมานะครับผมจะอยู่ที่ทวีปเซิร์ฟเวอร์นะครับเด็กๆจะไปเจอที่ทวีปเซิร์ฟเวอร์นะก็คือจะเป็นพิโคลมอนก่อนเลยครับผมพิโคลมอนบอกเลยว่ามีบทบาทเยอะมากนะครับบทบาทของเขาก็คือว่าเขามาช่วยดึงความกล้าให้กับไทจิแล้วก็อากูมอนนะครับเพื่อที่จะสามารถแปลงร่างได้อย่างถูกต้องเออแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ยังไม่ได้แปลงร่างเป็นเมตันเกมอนได้แต่ว่าตอนนั้นน่ะไทจิเพิ่งจะทำให้อากูมอนแปลงร่างเป็นเกมอนแล้วก็วิวัฒนาการผิดพลาดกลายเป็นสเกลเกรมอนมาก่อนไทจิก็เลยกลัวการแปลงร่างนะครับแล้วพอกลัวการแปลงร่างเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยทำให้อากูมอนไม่ได้แบบต่อสู้ไปด้วยนะครับแล้วพอพิโคลมอนมาช่วยฝึกจิตให้กับทางไทจิแล้วก็อากูมอนเนี่ยเออทั้งสองคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรามีความกล้าสักอย่างหนึ่งเราสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคทุกอย่างไปได้นะและไทจิก็ได้รับความกล้าอีกครั้งหนึ่งที่จะแปลงร่างเป็นเกรมอนนะครับให้กับอากูมอนเนาะเออก็คืออากูมอนแปลงร่างเป็นเกรมอนตอนนั้นก็คือไปสู้กับทีราโนมอนที่เอเตมอนส่งมานะครับผมเออถือว่าเป็นดิจิมอนอีกตัวหนึ่งที่มีบทบาทในเรื่องของการฝึกจิตให้กับพวกเด็กๆที่ถูกเลือกและเป็นดิจิมอนที่ทำให้เด็กๆที่ถูกเลือกรอดชีวิตจากการสังหารของดาร์คมาสเตอร์ผมใช้คำนี้เลยเพราะว่าตอนที่เด็กๆที่ถูกเลือกกลับมา ที่โลกดิจิตอลตอนนั้นก็คือมี Spiral Mountain ตั้งอยู่แล้วนะครับก็คือปกครองโดย Dark Master และทีนี้เด็กๆที่ถูกเลือกยังไม่ได้พร้อมยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรมากมายเลยแต่ว่าพวก Dark Master เนี่ยมันกำลังจะปลิดชีพพวกเด็กๆที่ถูกเลือกแล้วแต่ว่าพิโคโลมอนเนี่ยใช้เขตอาคมในการเข้ามาใกล้นะครับแล้วก็พาเด็กๆที่ถูกเลือกหนีแล้วก็ถ่วงเวลาให้ Dark Master นะครับทีนี้การถ่วงเวลาที่จะต่อสู้กับ Dark Master เนี่ยก็คือว่าส่งเด็กๆที่ถูกเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยการสู้กับ Dark Master ของพิโคโลมอนเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าพิโคโลมอนเป็นร่างสมบูรณ์ตัวเดียวแล้วจะไปต่อสู้กับร่างสุดยอดสี่ตัว มันไม่ได้มันไม่ได้นะครับและพิโคโลมอนก็ต้องจบชีวิตลงณตรงนั้นเองนะครับผมเรียกว่าช่วยเด็กๆที่ถูกเลือกไว้โคตรเยอะนะครับแล้วก็ต้องสละชีวิตเพื่อให้เด็กๆที่ถูกเลือกเนี่ยสามารถเดินทางไปถึง Spiral Mountain ได้นั่นเองครับผมตัวต่อมานะครับเหมารวมกันได้นะครับอืมมันเป็นดิจิมอนที่มาเป็นเซตก็คือเกโคมอนนะครับกับโอตามามอนนะเป็นลูกออสกับกบนั่นเองครับสองตัวนี้เป็นดิจิมอนที่มาช่วยเหลือมีมี่นะครับตอนท้ายเนาะก็คือมาร่วมศึกของเปียมอนเช่นกันนะครับมาเป็นฝูงเลยนะแต่ว่าพื้นหลังนะครับ background ของอ่าเกโคมอนแล้วก็โอตามามอนเนี่ยเขารักมีมี่นะเพราะว่าเขาจะเรียกมีมี่ว่าเป็นองค์หญิงองค์หญิงองค์หญิงอบองค์หญิงอบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะเออก็จะเป็นแบบว่าอารมณ์ประมาณนั้นเออซึ่งแบบว่าเขามีความหลงรักมีมี่นะครับเพราะว่ามีมี่หนึ่งคือเขาเป็นคนที่แบบอยู่กับใครใครก็หลงรักเพราะว่าด้วยความบริสุทธิ์ของจิตใจของเธอนะครับแล้วทีนี้เนี่ยตอนนั้นก็คือเป็นปราสาทของโทโนซามะเกโคมอนนะครับก็คือเป็นบอสของเกโคมอนนี่แหละแต่ว่าบอสของเกโคมอนมันไม่มีเรื่องราวอะไรให้เรามากมายนะครับแต่ว่าเกโคมอนกับโอตามามอนเนี่ยเขาจะแบบว่ารักนับถือมีมี่มากเลยนะครับแล้วก็ได้เจอกับมีมี่ครั้งหนึ่งในตอน Dark Master แล้วก็ตัดสินใจที่จะร่วมทีมเข้ามากับพวกเด็กๆที่ถูกเลือกด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าต่อสู้กับพวกอีวิมอนได้ประมาณหนึ่งนะครับผมเออก็คืออาจจะต้องร่วมมือกันเยอะหน่อยนะครับผมต้องบอกว่าใน part ของไอ้ภาคแรกเนี่ยมันเป็นอะไรที่เรางงงวยมากเลยนะถ้าเกิดว่าเราดูเพราะว่าตอนนั้นน่ะมันไม่มีพวกแบบว่าอนิเมะที่เป็นซีรีส์ประมาณนี้ครับที่เป็นแบบแนว adventure ที่มันเหมือนกับว่าเราไม่รู้อะไรเลยแล้วทีนี้เนี่ยพอเราเหมือนกับเล่นเกมแล้วเราไม่รู้อะไรปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมีพวก เอ็น พี ซี อะไรพวกนี้มาคอยช่วยเรานะครับดิจิมอนเหล่านี้ก็เหมือนกับ เอ็น พี ซี ที่คอยมาช่วยพวกเด็กๆที่ถูกเลือกนะครับมีการให้ข้อมูลแล้วก็มีการพาไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยเออผมว่าการที่มีดิจิมอนที่ไม่ใช่แค่เฉพาะ partner ของเด็กๆที่ถูกเลือกเนี่ยมันก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือพวกเด็กๆที่ถูกเลือกได้แบบนี้นะครับให้เด็กๆที่ถูกเลือกได้รู้ว่ามันมีปริศนาอะไรที่เรายังไม่รู้มีอะไรที่เราต้องแก้ไขอะไรพวกนี้นะเออถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ผมมองว่าเป็นเสน่ห์แล้วก็เอามาทำคลิปนี้ให้กับทุกคนดูนะครับผมทุกคนเนี่ยดูแล้วชอบดิจิมอนตัวไหนนะครับที่เป็นพวกพ้องของเด็กๆที่ถูกเลือกเนี่ยลองแชร์ให้ฟังกันได้นะครับส่วนตัวผมนะในภาคหนึ่งผมว่าผมชอบพิโคโลมอนนะมันดูเป็นดิจิมอนแบบร่างสมบูรณ์นะแต่ว่ามันก็ดูมีความติงตองมีความบ้องแบวของมันแต่ว่าพลังของมันก็ไม่ใช่เล่นนะครับเออก็ถือว่าเป็นอีกดิจิมอนอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าผมชอบในความน่ารักของมันนะครับในบรรดาของแบบดิจิมอนที่เป็นพวกพ้องของเด็กที่ถูกเลือกนะครับอ่ะก็ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบตัวไหนก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ